โอ้ยหมานขนาด โอ้ยจะไป ปลาตัวใหญ่ขนาด
ให้ก้อน
โอ้ สองคนสบายดีพี่น้องจ้าสบายดีพี่น้องเพิ่นไปเบิดสักคู่สักคนพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมา ลงหนองเอาปลาก่อนมีพี่น้องเพิ่นมาแต่ในเมืองเพิ่นมากินปลา นี่มากับนางงามคือเก่า
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ไปยางยาง พากันเลิก
กินคือหอมแท้
<laughs>
ลงแล้วลงเอาไว้มาบ่ได้ต้องโอ้ยเรา
พวกเอา อันนี้กับน้องอีพ่อน้องอีพ่อน้องอีพ่อเบิดแต่สามคนนี้
โอ้บุ้งอันนี้ฮะ เราเลย
เออหลายให้หลายว่า
บัดลงบัด
โอ้ my god
แล้วเราลงอีกบะ
บ่แล้วบ่ได้เอาลงแล้วนะเอาลงบ่เอาขึ้นนะเอาลงบ้าเอาลง
เอาลงดำไงนี่บุตรปีหน้าเป็น
เออ มันแพ้ไว้
บ่เอาลงมันก็แตกขึ้น
น้ำมาแล้วมันก็ลงเลย
แตกขึ้นเองกูที่มัด
เอาเพิ่นกำลังเลิกพักกระป๋องอยู่แล้วก็ที่ว่านแห่เอา
นี่จ้ะ
มัน
เมื่อยอ่อนแอ
บ่
บ่เอาเหล้าขาวว่ามันจิบน้อยนึง
พอดีแหละ นอนเลยมันฮะรับยาวเลย
แล้วก็ออกเหล้า ว่าบ่กินกินเช้าจอกแรงจอกพอ
เออ กินแล้วบอกกินข้าวกินน้ำก็ฮะ
โอ้ยยังหอมขนาดน้อยอะ
เพิ่นอันอยู่ใจพี่น้องจ๋าเพิ่นเอาอันผักกระป๋องขึ้นแล้วก็สิว่านแห่เอา
เขาบอกว่าว่านแห่ไหม
บาทเดียวก็จะนักแห่เพิ่นนะ
ปลาไหลบะ
เออ
กูก็แม่บ่แบ่งเอาที่ว่ากันเลยสองตัวเอากันยังไง
กายกูเอาบาทเดียวเป็นกระซังมั้ย
โอ้ ปลาคือสิหลายคักเนาะ
เสี่ยวอ้น
ว่านแล้วว่านแล้วจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> หวานหูดที่หวาน
มีเหตุผลนะ
เฮ้ยมันเมื่อยเนาะลงบ้านนี่ก่อน
ปลา
ปลาบ่เมื่อยคนเมื่อยก่อน
เออ ได้อยู่บ่ฮะ ขี้เหงื่อเหรอวะ
โอ้บักใหญ่อยู่เลยครับ
เนี่ยปลาเหยียบได้ลุงพ่อนั่นนะวาดแล้วงมเอานะ
ไปจุดกู แก้เอาแก้เอาเหตุแถวนอกนี่
แบบก็ดึงมันยอมม่วนไป
แกเอาคักไอ้ก็หันไปเปิ้น
ก็คุ้มกันมัน
ดุ้งนะมันยอนะ
ดุ้งมันยอปองนี่ไปเอาเลยไหม ดุ้งพ่อปูนะเอาเลยต้าแบบดุ้งไปแตะกระดุ้งอา
เอามาแล้วมันจะพลาด ล้มล้มกระดุ้งนะ ไปกันเลยสิ โอ้ย ตัวใหญ่ปะเออ
เดี๋ยวได้แล้วได้แล้วได้แล้วปลาได้แล้ว <laughs>
โบ ไปเอา เฮ้ย ตำตีนไปตำตีนเลยแป๊บ อันนี้จับของเด้อพี่น้อง
แล้วก็แม่บ่แบ่งเอาในตู้มาได้ละลาย เด้ ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ป๊าด ปลาค่อ ตัวใหญ่เด้หั่น
เอาแหมาอีกด่างนึงนะ หลายคนนะ
เฮ้ย ด่างเดียวบ่เป็น เอาไปหลายด่าง
เฮ้ย แก่นะ สองคนต่อด่างเนาะ
แหบ่ได้เอามาแหห้าง
เห็นพ่อโอ้มีว่ะแห
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว
แต่ตัวหัวปลา
ตัวน้อยตัวนี้ก็อย่าเอาไป
ด่างนึงก็พอนะ
ตัวน้อยก็เอาไป
แหอีมุ้ยนะ
เดี๋ยว
เฮ้ย บ่เกี่ยวกับพระนะ มื้อนี้หมาน
ได้อยู่แล้ว
เอาไปซั่นหมานมื้อนี้ฮะ
เดี๋ยวได้อีกแล้ว
อันมันบ่ไต่กระบองออกเนาะ
ก้าวแห่พอจนกลาง
ป๊าดโถ
ง่ายได้แล้วใช่
ตุ๊บไป
จะตากแม่นบ่
มันมีหลายปลา
ย่าเดเสี่ยวเรายืมบอลยืมมันนี่หรอ
ติดมีสองหาตัวใหญ่กว่านี้เดี๋ยวนี้
จะช่วยมันละไหม
ไปเบิ่งไปจับใส่มันนะแม่
โยมร้อนเอาเข้ามานี่นะ
กระดุ้งจะเอามา
มันอยู่ก็เริ่มมันนำมากัน
ไฟนะมัน
ครบแน่บ่ละ
เล่นอยู่
โอ้ เดไฟละปลาเข่ง
มันมางมสกันว่ามันจะได้ปลาอะไร
งมมางมหลายคนงมกันแล้วไว้ละบ่
แม่กับ
แก่ร้อยได้แก่นะ อันได้ตัวใหญ่แก่นะ
ปลาไปหั่นแหละ
ว่าที่มันเขา
<laughs> ดูนำกันจ้าพี่น้อง ที่ได้หลายส่ำใด
หลายด่างบ้านผู้หนึ่งบ่ได้กันผู้หนึ่งได้
มันหลุดลงที่ได้มันละมา
<laughs>
เฮ้ย แห่ลุงเองนี่แห่เขาบอกว่าครับ
คนบ่ร้อนแห่ส่ำน้าเบิ่งหั่นนะ
ว่ายังไม่แม่นครับ ว่าสิว่าคือ
แห่เพิ่ง
ได้แล้ว ป๊าด เอาสิได้แล้ว
ห่าวเลยดิ พุดไปเลย เยอะกว่าสิ แห่เพิ่งเลย เข้ากลางเลย ไปเลย
ไปเลยว่าซั่น
สับแขนพวกนี้แหละยังอยู่
ได้มา
เยอะไหม
โอ้ คนใหญ่ เอาละแม่
คนเยอะตลอด
เอาเลย เอาเลย เอาเลยแม่พัน คุณน่ะ คุณน่ะ ไปมันไว้
ตีมันจิก โอ้ย ก็ไปแล้วป่า
มันร้องเพลงไปเปลี่ยนเลย มันอยู่ข้างนอก มันอยู่ข้างในกะ
อยู่ข้างใน เงินเดือน
ได้แล้ว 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 ตัวบักใหญ่
จิกติด
<laughs> กะสิตก เออ ไปแล้ว ไปแล้ว ปล่อยแล้ว แค่บ่จิกตีนมันเอ่ย
ความเลยคอลุงมา
เดี๋ยวพ่อนี่ได้แหละ
อยู่บ่ กล้าหัว
ไปกล้าเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
ตัวหนึ่ง
ส่วนหลายจะซ้ำนี่เนาะ
ได้ตัวทองก่อน
ตัวเยอะมันรีอยู่คุณ
นี่ให้แล้วของเขาได้
ก็จะเอาสีได้แล้ว เยอะอยู่บ่เอามึงดู สวยดู บาสเยอะเติบเลยทันสามคน
กล้าว่านคือเงี้ยมันก็ยังได้ตัวนึงก็ได้ค่ะ
หนีแล้วตัวนึงสองตัวแล้ว
กล้าเอาลงไปพวก
ตู้
มีไม้มาซักกันสู้ ต้นกล้าเด้อ
ตัวนึงน่ะเล่น
ลงเลย ซอยลงไว้
เอาไว้คล้องคล้องมัน
ไปไป
ได้บ่เงี้ย
ได้เลยอุ้ยอยู่เลย
ไม่พอลูกเก่งดำมาจ้ะ
ได้แล้ว
กล้าจะเอาไหม
ที่มันตัวเนี้ย ไอ้คือกันแน่คือมาไปเลยดิ
เสียงหัวผู้สาว
ตามฟงนะ
อัดนะแม่ บังป้ามันแม่ป้ากระซังนะตำกระป๋องละ บังป้ามันอยู่กันเลยก็เอา
เออนั่นแหละ
ซักไว้
เท้าอยู่กลาง
ไปคือ
พ่อนี่เนี่ย
เบิ่งแผนที่กูสบายมึงดู
แกล้งเอาไหม กวดเอาเหตุตัวนั้นนะกวดนะเอามา
กะอันนี้นะเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซอยกัน เอาคล้องไปเปิ้ล
เฮ้ฮะคนที่ว่าเฮ้ฮะ เอามาแล้วบ่มีคนงม
มีอยู่เด้อเพิ่นยังมีอยู่เด้อ
เออเอา
ไปพุ่นว่ะไป
เรามีเป็นรักกับมันเนี่ย เอาตายแล้วมัน
ได้แล้วโอ้
ยกนกโซกะโซเออ
สู้
โซหังมีโทรศัพท์กล้องกับพี่ไหม โซหน้าเฟซหน้ากล้องบอก
ไล่มาเนาะ
แม่บอกกล้าก็อยู่ คนเตะครับ
ได้สามโตแล้วได้มันหวานกะ เนาะกะตัวนึงโต
บ่ไกลหรอกแม่อะไรนี่หน่อย
เดี๋ยวได้อีกละเฮีย
มันละปลาหัน
วายมันเมื่อแบบนี้ฮะ
มันอยู่นอกพี่ป่าฮะ
มันอยู่แคบพี่เอ๋เนาะ
หินด้วยตอนตี
หมดละปลาเห็นละ
นั่นนั่น
เยอะได้เหรอเอา
เออ
โอ้ตัวเยอะขนาด
ปลาตัวเยอะเลยตัวนี้
โอ้ตัวนี้ว่าเยอะตัวนี้เนาะ
เอาจากเห็นเขาตัวกุ้งเยอะก็จ้างมาดังดอกจุบปูไอ้เจนเลยเป็ดอยู่อยู่
โอ้ มันท้าทาย เต้นขึ้นมา
ตัวกูก็ได้ดอกมัน
เออ
เต้นยั่วเลย
เต้นกูดอก
ใครได้สิดังท่าคือคนเราเอา
ก็เจ้าก็มาหั่นก็เจ้ามาบดดัง
ว่ากูลิ้นน้ำไปย่าที่น้ำอ้ายกูก็ได้
ได้จอกอนองตัว
นี่น้ำดอกเล็กน้อยลิ้นน้ำโย
เอางมมาดิ มาต้นเฮ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
บักเลยไปไง
ตัวลงน้อง
ที่ลงแพ้ได้มาวะ
ผู้ลงแท้
โลโล
เอานี่ลงแท้กัน
โอ้ย
ออกละ
ยัง
ยัง
จิกตีนแห
ทีแท้ก็ไม่
ม่วนกันนั่น
นี่อันนี้ก็บักโลดเหรอ
บักหนึ่งขีด
ย่าได้เฮียกูบ่ปักเอาจับเอาจับเอาได้ปลาบ่ปักเอ้เอานิ่มๆได้มันเอาค่ะ
มาเป็นเฮาพอเลยเด้เนาะ
ออกจากอันบ้านของเรานี่แหละง่ายตัวเดียว
ออกได้อยู่
บ่ได้
ตกมาเช้า
ยายยังอยู่ในหันละบ่จิกตีรัดซื่อๆได้แล้วได้แล้ว ปลาปลาหลายอะไร
เล่นลุงสี่ก็ได้
ปลาเอาสีก็ได้ปลาสามพี่น้องก็เจ้าได้หมดทุกคน
ในผู้ละโตเลย
เอ็มบ่ปักได้เอานิ่มๆพอดีเอามันก็หาเดี๋ยวอัดเด้
บ่มีบ้า
ท้องมันตื้น
เออของมันจะตื่น
ก็แบ่งแข้ง
ได้ตลอดก็บอก
จำของปากกา
ได้ตลอดมันค่ะ
มันก็จับง่ายจับเอาจับเอา
โอ้
คันตีตีนบ่ออกดิกับจิกดีๆนะ
เอากำออกมาเลย
มันบ่จะอยู่แน่
โอ้ไม่หรอก
ล่ม
เอาอีกเหรอฮะ
ปลาเค็งอะไรเงี้ย
ม่านขนาดแบบนี้
เอาปลาข้อขึ้นนะมันมักกินปลาน้อยฮะ มักกินไข่ปลาตัวอื่นก่อนนะ
อู้ฮะกรอบดีขนาดมูแม่มูแม่
เอาไปตำไป
ฮะคือสิแซ่บกับเบียร์เนาะ
กับแม่เดเบียร์ก็อยู่
เอาย่ำซะกรอบๆได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ยำ
ปลาตัวอีกไง
เยอะแบบนี้ค่ะ
เออตัวเยอะนึง ตัวปลาใหญ่ ปลาสะออนปลาเนาะ ตัวใหญ่
จับสูงม่วนเลย
ม่วนก็ลงมาเลยแม่
ลืม
อย่าจะได้มือสังหารไม่มาแล้ว
เรียกมาว่าเลยดิ
มือสังหารดิมา ทางนี้เรากินเบียร์
สอง นางสาวลาวเก็บเหรอ
นี่มีแต่ตัวน้อย
เอ้ยยังหัวบะหมี่เลย
พึกมั่งให้ได้แห่ปากกานะ
เออ
ตัวใหญ่สอง
แห่มานั่นว่าผมอยากเอามา
จับอันมือซอดเข้าเงี้ยงมันนะ
เออมันจังบดรุด
มันยังบุรุษเอาเขาเงือก
ปลายังหลายเติบอยู่ได้ปลานี่
เข้าเจ็บนะ
แจกคนบ่ละหลายฮะ
โอ้ปลายมันเซเมนต์ พวกไอ้ตายเขาอยู่
แล้วขอชิมกับมันลงมา
ฮอตแล้วเราภาษากะฮอตเออเราสากะฮอต
มันยังเปลี่ยนเครื่องที่บอก
แล้วเราก็มา
น้องไปอาบน้ำแล้วไปดังไฟห้านะ
มาให้กำลังใจใส่เฮาเลยนะ
ได้แค่สอง
เงี้ยกูให้กำลังใจมือมาเอาเต็มที่เลยนะมึงเด้อ
ไอ้กูมับแม็กมับแม็กผู้เดียวเราลูก
อีดังมีมาเลยอีก
ไปแล้วไปแล้ว
มา
แห่มาได้เขาเอี้ยนบ่
เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงกูดื้อคนเดียว
แห่มาเลย
โอ้
ไม่เสียงหัวมันเลย เสียงหัวมัน
ตัวมันรักมันนอนที่กลาง
เรามาเอาแฮจะเพิ่นว่าเราไปกันเลย
กลางก็แก่กลาง
โอ้ ท้าทายขนาด
มาแล้วมาแล้วพูดจะลงนะ
ไอ้นูบอก
ตัวง่ายเลย
เดี๋ยวบอกกี่หลายแล้ว
ไปเมือง
นั่นก็เป็นกลางก็บอกคนนั้นกันเลย
เอากุญแจรถมา มาอาบน้ำแล้วก็จะขึ้นมา
ขึ้นมาปิ้งเด้อปิ้งเด้อมือสังหารอีกนะ
โตซิเซีย
เดี๋ยวอามีได้แล้วได้หนนะ
บังบันนี่ก่อนดิ
เอาน้ำสักหน่อยไหม
ฟ้าไปกันเลยเสียก่อนเท่านั้น
ลุงจ่อยกำลังมาน้ำหลัง
นี่ได้อีกแล้ว
อันนี้เข้าไปขนาดนั้นดินเนอะดินผมว่า
เฉพาะเพิ่นจับได้แล้วเพิ่นยังถามแบบนั้น
กระทั่งนั้น
เออ
ก็ได้แล้ว
เอ้ยตัวน้อย ลูกมัน
กระถางอันนี้ทนกันนะ
ฮัลโหล
เกือบ10 ปีแล้ว
กระดาษนี้ทนก็ตกน้ำมัน
ไปซื้อปลานิลเขาซื้อตลอดเทื่อละ10 20 โล
เฮ็ดรถเฮ็ดรถ
ไปให้แกเจ้ากินรวมนะ เอาไปว่าเขาว่าจะเอาเลยถ้าถังมัน ซื้อยืมทำอีก
ถังอันนี้นี่แบบ
เออถ้าใดเขาก็
เตรียมไพ่เตรียมไพ่
เตรียมมาซัน
ซื้อน้ำเขาตลอด
ยกขึ้นมา
เตรียมได้เตรียมได้
ตัวใหญ่อ่ะ โอ้
ด้าน
เอาแล้วมีเขาอยู่แล้วแหละ
ปลาตัวใหญ่ขนาด
อัน พรเอาอยู่ดีกันหลาย
เออมันไปแล้วมันเคยอยู่บนไหนมา เตะกัน
โอ้ยถ้าบอกอยู่เจคุณ
ตัวใหญ่ที่อยู่ตื้น
อยู่ซุ้มมันมีแฮะ
จะเอ็ดซุปไว้แล้วค่ะ
โอ้
ไม่เก๊กปืนนั่นแหละ
เอาซองอะไรนะซองแห่
ปลาเติมแล้วเหยียบลงเหยียบเหยียบเหยียบดินลงปุ๊ดขึ้นมา
อันนี้เพิ่นเอาขึ้นมาหน่อยนึง อยู่พูดยังหลายอยู่ ตัวอันก็ปลานะอะตัวน้อยเราปล่อยคืนตัวน้อยมันได้หลายแล้วดิ
พ่อมาแซ่ไอ้เคยเออปล่อย
เขาบอกว่าเอาโลดเขาบ้างฮะ เหลือก็ไว้กินก็นะ
เจ้าข้าว
ที่เราปล่อยตัวน้อยฮะ เอาเขาบอกสองคนเพิ่นเราบอกปล่อย
ปล่อยออกอ่ะ
เอามาเสียมเอามาเสียม
ปลาเค็งก็ปล่อยเขาว่าปลาเค็งมาเถอะเกลือละ เสียมไม่เห็นเสือกปะเสียม
อีพ่อก็ได้เอียดนี่ฮะ
แล้วเราบอกกับแซ่บมันเล่นที่น้ำเดียว
นี่จ้าพี่น้องจ้าได้หลาย ได้หลายแล้วจ้าพี่น้อง จากนี้ขอฝากบรรยากาศสมีเด้อจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จ้าพี่น้องจ้า สุดท้ายกับคำว่าสบายดี สวัสดีครับ